และต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ได้รับเงินคืนรวดเร็ว คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ ตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเสนอ โดยปัจจุบันพบว่ามีเงินคงค้างในบัญชีที่มีการระงับช่องทางการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ไว้จำนวน แปดแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบหก บัญชี เป็นมูลค่าเงินคงเหลือในบัญชีรวมกว่า สามพัน ล้านบาท ที่รอการตรวจสอบ ดังนั้นเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับการแก้ไขเยียวยาความเสียหายตามที่ควรจะเป็น จึงได้จัดทำร่างกฎกระทรวงการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ ที่กำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐ สถาบันการเงินหรือผู้ประกอบธุรกิจ มีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการพิจารณา และการคืนเงินให้แก่ผู้เสียหายให้ชัดเจน ซึ่งจะทำให้ผู้เสียหายหรือผู้เกี่ยวข้องมีช่องทางในการได้รับเงินคืนหรือคัดค้านการคืนเงิน โดยมีกระบวนการพิจารณาที่รวดเร็ว รวมทั้งการจัดการกับเงินหรือทรัพย์สินดิจิทัลที่ไม่ปรากฏผู้เสียหายหรือที่เหลือจากการคืน ซึ่งเป็นการนำเงินที่คงค้างจากการระงับการทำธุรกรรมที่รอการตรวจสอบกลับคืน สู่ระบบเศรษฐกิจต่อไป และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่จะได้รับเงินคืนอย่างรวดเร็ว หากตกเป็นผู้เสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ